ใช่อันนี้ไหมตอนนี้เขากลับมาดังละ เอส เอส อาร์ ออกต่อน้องครับผมลาเดี๋ยวผมขายแดกก่อนนะครับคนมันมีดวงอะทำไมอีชาโออีชาโออีชาโอ สดใสวะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าอะไรอะไรอะไรเอ้าอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทยฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหนจะกินเป็นเดียวๆกินแบบท็อปปิ้งหรือกินกับอะไรก็อร่อยจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อน OPHTUS เอาอีกแล้วล่าสุดช่วงปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สนจะไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่หน้าหอไอเฟล OPHTUS จัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาเทควันโดมวย ยิงปืนและยังสนับสนุนน้อง เอส ที เด็ก สิบสอง ขวบที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ดจนนายกเรียกเข้าพบที่ทำเนียบเดี๋ยว OPHTUS จะไปเชียร์นักกีฬาไทยติดขอบสนามที่ปารีส และพายูทูบเบอร์ไทยไปด้วยรอดู TikTok OPHTUS ไว้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse Serve Global นะครับผมเนี่ยเนี่ยวันนี้ก็ได้เตรียม point มาเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่ามาพร้อมมาวาดลวดลายสายสยองนี่ครับผมก็เดี๋ยวจะมาเปิดเจ้าตัวหมวก assassin กดกันเลยดีกว่าตอนแรกผมก็พยายามจะหาข้อมูลว่าเอ้ยหมวกไหนถึงจะกำไรไข่ยังไงสองสามหนึ่งหนึ่งสามสอง action นะครับผมแต่ผมหาไปผมก็ปวดหัวเปล่าๆเพราะว่ามันไม่ไม่ได้สนใจอะไรอยู่ละนะเรามาเพื่อเปิดอุ๊ยมันมี scroll อันนี้ด้วยอะดิมือแชนไข่พ่อค้าเอ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูไข่พ่อค้านิดนึงเอาอีกแล้วไม่ต้องดู เอาเป็นว่ามึงเปิดเลยได้ดีก็ดีได้ไม่ดีก็ไม่ดีแค่นั้นแหละนะครับไข่พ่อค้าห้าสิบฟองห้าสิบฟองห้าสิบฟองได้เดี๋ยวค่อยดูมึงไปดูแล้วมึงไม่ได้ มึงก็เครียดได้เดี๋ยวค่อยดูจบแต่ไม่เอาดีกว่าเราแอดร้อยฟองไปเลยแล้วเดี๋ยวถ้าว่าแอดดวงดีอาจจะมาเปิดพ่อค้าต่อนะครับจะได้ทำสองคลิปแยกไปเลยไม่อยากจะผสมนะครับผมเออนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไปเลย สิบฟองแรก โอ้โหแล้วแล้วอยากจะบอกด้วยว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเซิร์ฟไทยด้วยนะวันนี้เราโดนเราโดนน่าจะประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับหลักๆแล้วน่าจะประมาณ ห้าหมื่น บาทเพราะตรงนี้ สองหมื่นห้าพัน ที่เซิร์ฟไทยอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ global สองหมื่นห้าพัน เซิร์ฟไทย สองหมื่นห้าพัน ก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าพี่ฟุกครับทำไมไม่ค่อยเห็นพี่เลยช่วงนี้พี่ไปไหนอ๋อพี่ไปรับงานเสริมครับน้องพี่ไปขนปูนเออทำไมพี่ไม่ค่อย stream เลยครับผมไม่เห็นพี่ขึ้น stream เลยหาพี่ไม่เจอเลยพี่พี่ไปไหนหรอทำไมไม่เห็นพี่มา stream พี่เลิกเล่นเกมแล้วเหรอครับกูเล่นเกมครับแต่ว่ากูรับเออเขาเรียกว่ารับ part part อะไรนะพาร์ทไทม์ด้วยครับกูไปขนปูนทำบ้านให้เขาเออมามาถ้าพร้อมแล้วสิบฟองแรกครับผมสำหรับเกตอาซาลาบัโซเอเบียเปรี้ยไม่ได้แต่ว่าเราต้องให้ดูของในไข่ก่อนไงเออว่าอะไรมันเป็นยังไงไม่ต้องรู้พวกมึงไม่ต้องรู้หรอกเออใช่ไหมว่าจะได้ของอะไรพวกไม่อยากรู้อยู่แล้วไม่อยากรู้ว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊งเออเพราะฉะนั้นแล้วก็สิบฟองแรกครับไป ชื่อขึ้นก็ก็ก็รวยแค่นั้นแหละ อืมเอจิ อืม small defense เอ จี ไอ score small magic defense push Blessing โอ้โหครับเฮ้ยแต่ชื่อไม่ขึ้น พันหนึ่งแรก เชี่ยหมวกแมงป่อง เอ็ม เดฟ หมวก เอ็ม เดฟ นี่เหมือนจะยังไม่มีอะไรแบบมาแทนได้เลยนะหมวกแมงป่อง เอ็ม เดฟ นะไปอีกสิบฟองปะ คิงคาโซสเกิลหมวกแอด เล่นแอดมาตั้งนานยังไม่ ซื่อชื่อซูมเข้าไปชื่อพี่เองแหละน้องเซาไซคิก ลูกเตะจากภาคใต้ พอเลยปะอะไรวะนี่มันหมวกอะไรเนี่ยลด damage ที่ได้รับจากคน ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็บวก เอช พี สองร้อย เอส พี ห้าสิบเชี่ยกูไม่ใช่คนแล้วตอนเนี้ยกูเป็นอสูรข้างขึ้น ต่อ เอ้า เอส เอส อาร์ ออกต่อน้องต่อ เอ้า เออรัวๆพี่ว่าพอก่อนดีกว่าคลิปเนี้ย backstep แล้วก็ rate แรงขึ้นนะครับผม strength บวกห้าฮิตบวกสิบนะครับได้ทั้งความแรงและความแม่น physical damage จาก all class ก็คือจากศัตรูเนี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบวกห้าขึ้นมาเนี่ยจะ backstep เข้าหลังแรงขึ้น มุดขึ้นมุดลงแรงขึ้นอีกสิบ บวกเจ็ดขึ้นไปนะครับผมก็จะบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมเพิ่ม damage เมื่อตีขนาดกลางและใหญ่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหและทุกๆ level skill กาต้า mastery what the fuck เกี่ยวอะไรกับกาต้า mastery วะถ้าสิบกาต้า mastery จะบวกฮิตสิบต่อหนึ่งแต่มึงเป็นหมวกโลกอะไรเนี่ยอันนี้เริ่มหลอนบวกเก้า damage บวกสิบแต่ไม่สามารถใช้ใน war ใช้ใน พี วี อี ได้เท่านั้นนะครับผม Shadow ก็เป็นของ Thief Class ครับผมสามารถใช้ท่าพิษแรงขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออัปเกรดนะครับผมจะบวกพิษขึ้น add damage ลงไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะครับหมวกตีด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 ีมาแล้วอากาศะโอเคครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จัดไปสิบฟองไอเด็กพวกนี้มันเป็นเด็กน้อยที่อยากเห็นผมใส่หมวกแอดมันแค่อยากแค่เห็นผมออก เอส เอส อาร์ ติดกัน สี่ห้า อันจนมันแบบอกแตกตายอ่ะก็คือพูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบกับเซิร์ฟไทยก็คืออันนี้หมวกงูออกแล้วนะแล้วมึงก็ยังให้กูเปิดอีกเพื่อให้ให้กูอยากได้หมวกงูอีก สามสี่ อันน่ะมึงคิดดูพวกมึงกดหนึ่งมาพวกมึงมึงคิดอะไรอยู่ในใจของพวกมึง เสพติดความตื่นเต้นมาแล้วกูจะทำให้เป็นจริงพวกมึงชอบดูเหี้ยอะไรที่แม่งล่มจมไป แปด เจ็ด หก Chicken Hat ห้า สี่ สาม ให้มันอกแตกตายไปเลยให้มันอกแตกตายไปเลยไอ้เหี้ย เอส อาร์ ออกครบหมดแล้วให้มันอกแตกตายไปเลยเด็กเหี้ยพวกเนี้ยโอ้ เฮ้ย ของจริงว่ะเปิดแบบนี้เซิร์ฟไทยสิครับก็เดี๋ยวกูจัดให้นี่ไงน้องรอได้ไหมล่ะรอได้ไหมล่ะไม่สนุกเลยครับจานไม่เจ๊ง เดี๋ยวก็ไปนั่งซึมที่เซิร์ฟไทยต่อก็เดี๋ยวขายไงครับก็ขายก็ขายหมวกเซิร์ฟนี้ก็ไปเปิดเซิร์ฟไทยต่อพอมันมีดวงอะทำไมอีชาโออีชาโออีชาโอ คือคุณอยากดูอะไรจากคลิปนี้อีกคุณต้องถามตัวเองนะคุณอยากดูอะไรจากคลิปนี้อีกนะนี่คุณอ่านดิคุณลองชี้อันนี้แล้วคุณอ่านดิคุณลองอ่านนี่มันเขียนว่าอะไร S S R คือหายากที่สุดในกล่องอันใช่อันนี้ไหมคุณลองดูดิ ใช่อันนี้ไหมตอนนี้เขากลับมาดังละ นี่ใช่ไหมลองดูใช่แล้วนี่เหรอ เอส อาร์ อีกอันไงคุณยังไม่ได้ เอส อาร์ อีกอันนึงคุณลองดูว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่าอันนี้มันใช่หรือเปล่าน้องนี่มันใช่หรือเปล่า เนี่ยมันใช่หรือเปล่า ไม่เอาอาจารย์ไม่เอาอ่ะเรางอแงเราอยากจะเห็นจานเจ๊งอ่ะงั้นจานเปิด เอส อาร์ ดิเอาเอา เอส อาร์ จานออกแล้วไงสองอันจานเปิด เอส อาร์ มาเอา อันนี้มันใช่หรือเปล่าน้องลองดูดิมันใช่หรือเปล่าน้องลองฉีกลูกตาดูดิมันใช่หรือเปล่าเออไม่เอามันต้องได้ครบครบเซตเลยไม่เอาไม่งั้นโกรธอันนี้ด้วยต้องเอาวันนี้ด้วยอันนี้มันใช่หรือเปล่าน้องเนี่ยหมวกเนี่ยหมวกอสูรข้างขึ้นเนี่ยเออครบทุกอย่างเลยวะไอ้เออแม่งของจริง ดวงมันดีอะไรขนาดนี้ก็ไม่ต้องสนุกอะไรหรอกพวกมึงก็กินข้าวไปดูไปใช่ปะเออได้ครบแล้วเจมขอไข่ล็อตใหม่เลยเอาส่งไข่ล็อตใหม่มาเลยครับล็อตนี้ผมตีแตกหมดแล้วครับผม
อันนี้มันใช่หรือเปล่าน้อง
ขอล็อตใหม่เลยครับ เออแถมไข่พ่อค้าไปสักสิบฟองไปการันตีความเทพอ่ะแถมไข่พ่อค้าไปสักสิบฟองถ้ากูเปิดเซิร์ฟไทยหมวกงูไม่ออกนะมึง ดวงมาออกตรงนี้หมดแล้วแถมไข่พ่อค้าไปสักสิบใบเว้ย มา แถมเว้ย ก็ไม่อยากจะอย่างงู้นอย่างนี้อะนะ โบ๊ะ เบ๊ะ เจ็ด หก ห้า สี่ อุ้ย ที่มันขึ้นอีกแล้ววะดิตาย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 อย่างนี้โอ้ตาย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 แล้วมันไปแล้วมันไปปาดไข่พ่อค้าเข้ามาอีก
สิบฟอง ถ้ากูเปิดเซิร์ฟไทยหมวกงูไม่
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นบ้าแล้วโอ้แล้วมันไปเอาเอสอาร์พ่อค้าเข้ามาอีกอะดิ อุ้ย บ้าแล้วรวยเกิน อืม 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 นี่มันวันของพี่ว่ะน้องๆก็ขออนุญาตละกันพี่คิดว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นเครื่องการันตีถึงกันเออ ครับลาครับผมครับผมลาเดี๋ยวผมขายแดกก่อนนะครับไม่ได้เล่นพ่อค้าครับครับลาลาสองวันฮะเรียบร้อยโทรลาหัวหน้าละอืมเดี๋ยวขายอ้อนแดกไปก่อนละกันปูนไม่โบกแล้วครับวันนี้อ่ะก็โอเคครับจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับแล้วสำหรับเพื่อนๆนี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Global นะครับตอนนี้ Ragnarok นะครับก็อย่าลืมกดลิงก์ดาวน์โหลดข้างบนได้เลยนะครับผมทั้ง Rag Global แล้วก็เซิร์ฟไทยของ Landverse แหละนะครับผมก็เจอผมได้ทั้งสองเกมนะครับวนเวียนเป็นครูมวยอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมก็วันนี้ก็เปิดไข่ไปก็คงคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะแบบอึดอัดแหละเนาะผมก็เข้าใจนะครับเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกแบบ ดูคลิปนี้แล้วหายใจไม่ออกหรือว่าอยากจะมาเปิดบ้างหรือว่าแบบอยากจะรู้สึกว่าแบบอยากจะเป็นอสูรข้างขึ้นอยากจะขายวิญญาณให้กับเกมแต่ว่าผมก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า <laughs> กูดวงดีกูไปละเจอกันสวัสดีครับ